ครับก็สวัสดีครับผมบอมท่าเสานะครับ ครับก็วันนี้มีสาระความรู้ดีๆแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูนะครับเหรียญมหาเศรษฐีนะครับมหาเศรษฐี นะครับก็วันนี้นะครับจะมหาเศรษฐีนะครับผมเคยลงเหรียญไปแล้วนะครับเคยลงคลิปไปแล้วนะครับเหรียญมหาเศรษฐีนะวิธีการดูนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูนะครับเทียบเก๊แท้นะครับเทียบเก๊แท้นะครับ ก็จะมีในนี้นะครับจะมีเหรียญแท้อยู่1เหรียญนะครับ เหรียญเก๊2เหรียญนะครับ ก็เป็น งานเก๊ตัวนี้เป็นเก๊ตัวใหม่นะครับตัวใหม่นะครับก็ อย่างจุดตำหนิที่ผมเคยลงไปคลิปก่อนหน้านะครับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็ จุดตายนะครับเนี่ยตรงโค้ดนะตรงข้างๆหลวงพ่อนะครับที่เคยลงไปนะครับไปสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้นะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ของเก๊ตัวใหม่นะครับมันทำออกมาได้แล้วนะครับ ทำจุดตายมาได้หมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับทำออกมาได้หมดแล้วนะครับ ทำมาได้ใกล้เคียงมากนะครับถือว่าใกล้เคียงมากนะครับนะครับแต่เมื่อเทียบกันจริงๆแล้วนะครับก็ ยังไม่เหมือนนะไม่เหมือนของเก๊เท่าไหร่นะต้องเทียบจริงๆแล้วนะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของเก๊นะครับตามที่ว่า เคยลงไปนะครับเคยลงไปจุดตำหนิจุดชี้จุดตายนะครับที่ให้ดูนะครับตอนนั้นนะครับเหรียญที่ลงไปก่อนหน้านะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ของเก๊นะครับทำได้ใกล้เคียงนะครับทำได้ใกล้เคียงนะครับเนี่ยครับถ้าเห็นเดี่ยวๆเลยนะครับเห็นเดี่ยวๆเลยเห็นคู่กันอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหเกี่ยวกับ โดนสูงเลยนะครับโดนสูงเลยนะครับ จุดนี้นะครับก็ โดนมาเองกับตัวนะครับโดนเองกับตัวเลยนะครับเนี่ยครับเลยจะมาเผยแพร่นะเผยแพร่นะเพื่อที่ไม่ให้โดนนะไม่อยากให้คนอื่นโดนแบบ ผมนะครับเนี่ยนะครับนี่ก็โดนมากับตัวนะครับก็ได้มาเผยแพร่ใน YouTube นะครับเนี่ยนะครับ ก็จุดตายตำหนิจุดตายต่างๆนะครับก็ เขาได้ทำมาได้หมดเลยนะครับทำได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับทำได้หมดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับจุดตายนะจะเป็นไข่ปลานะครับ แล้วก็โค้ดนะครับจะมีเสี้ยน2เคียงนะครับสองเคียงพุ่งออกมานะครับเนี่ยที่ผมเคยบอกไปนะครับ ตอนนี้มันทำได้หมดแล้วนะครับทำได้หมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ อยู่ด้วยกันนี้นะครับคือเหมือนเลยนะครับเหมือนเลยดูผิวไฟนะ เนี่ยผิวไฟดูได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะถ้าอยู่ด้วยกันนี้นะครับเนี่ยครับอยู่ด้วยกันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าพอทิ้งเหรียญแท้ไปปุ๊บนะครับ ต่างกันเลยนะครับเห็นไหม ดูต่างเลยนะครับดูต่างเลยนะครับ ดูผิวแปลกเลยไปเลยนะครับผิวแปลกไปเลยนะครับผิวแปลกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผิวแปลกเลยเนี่ยผิวแปลกไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่ต้องรีบมาบอกกันก่อนนะครับรีบมาบอกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะ กันกลัวจะพลาดนะกลัวจะพลาดนะเพราะว่าของเก๊ตัวใหม่นะตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับเมื่อของเก๊ตัวก่อนที่เคยเจอมานะครับอย่างโค้ดอย่างนี้นะครับ โค้ดนี่ทำได้ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับคือทำไม่เหมือนเลยนะครับตัวก่อนหน้านะครับตัวล่าสุดนะครับตอนนู้นนะครับ ที่ผมเคยทำไปนะครับที่บอกนะครับ โค้ดตัวนี้คือเก๊ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ไม่ติดนะครับไม่ติดเลยนะครับข้างไหล่หลวงพ่อนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญแท้นะครับ เดี๋ยวดูเหรียญแท้ก่อนนะครับ ตรงนี้ที่ผมเคยลงนะครับเคยลงเหรียญมาเรื่องมหาเศรษฐีเคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับเห็นไหม ตรงนี้ผมบอกเป็นจุดจ่ายตังค์ใช่ไหมครับนี่ครับเห็นไหม ซึ่งเก๊ล่าสุดที่เคยเจอมานะครับไม่ยังตรงนี้ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดนะครับ เนี่ยแล้วโค้ดตรงนี้จะมี2เงี้ยงนะครับเห็นไหม โค้ดอพนะครับองค์การอนุรักษ์พระพุทธศาสนานะเห็นไหม ก็จะมีเหมือนพอพานจะเหมือนงูนะครับเหมือนงูแลบลิ้นใช่ไหมครับมีลิ้น2แฉกนะครับ เนี่ยครับที่เคยบอกไปนะครับแล้วดูเสี้ยนเราเยอะเห็นไหม เนี่ยเสี้ยนเราเยอะเต็มโค้ดเลย เสี้ยนเส้นรัศมีนะที่เคยบอกประจำนะครับเนี่ยไหม เนี่ยไหมครับ เนี่ยเสี้ยนพวกนี้จะเยอะมากนะครับเห็นไหมเยอะแล้วเป็นธรรมชาตินะวิ่งเข้าหาหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับดู นี่เห็นไหม ทีนี้ของเก๊ชุดนี้นะครับเก๊ชุดนี้นะมันทำได้นะทำได้นะครับเนี่ยดูโค้ด แลบลิ้นเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยพอพานแลบลิ้นเหมือนกันนะครับเห็นไหม พอพานแลบลิ้นเหมือนกัน แน่แม่จุดจ่ายตังค์ที่เคยบอกไปนะมันทำได้นะครับแต่มัน คือถ้าเทียบเหรียญแท้เลยครับวางเทียบใส่มือนะครับคือไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนเลยนะครับแล้วก็แตกต่างกันหลายจุดมากเลยนะครับหลายจุดมากๆนะครับเนี่ยครับอันนี้มาแชร์มาบอกกันนะครับมาดูหน้านะครับกำได้เป๊ะเลยนะเป๊ะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมถือว่าใกล้เคียงเลยนะใกล้เคียงเลยนะครับเห็นไหม แล้วดูเสี้ยนไม่ได้เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับเนี่ยไหม เนี่ยเสี้ยนมันวิ่งมาแปลกไหมมันวิ่งมาอย่างนี้นะครับยังยาวๆอย่างนี้นะเห็นไหม เนี่ยครับแล้วเสี้ยนไม่ค่อยเยอะนะเห็นไหมเนี่ยครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดูเลย เทียบกันให้รู้เรื่องไปเลยนะครับให้รู้เรื่องไปเลยนะครับชุดนี้นะครับก็ ไม่อยากให้โดนกันซ้ำนะไม่อยากให้โดนกันซ้ำนะครับนี่ครับ พอเป็นงานเก๊ตัวใหม่เลยตัวใหม่ล่าสุดที่เจอเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ทีนี้พออยู่ด้วยกันนี้นะครับอยู่ด้วยกันนี้คือเหมือนเลยดูเหมือนเลย ทีนี้เดี๋ยววางคู่กับเหรียญแท้นะครับ วางตึ้มคู่กันเลย มาเทียบกันเลยนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมบอกนะว่าเหรียญเก๊นะครับเหรียญเก๊เขาเป็นเกิดจากการถอดนะครับเกิดการถอดพิมพ์นะครับโดยเฉพาะถอดไปนะครับก็ใบหน้าจะต้องเพี้ยนใช่ไหมครับเห็นไหมครับถ้าสังเกตดีๆนะครับใบหน้าเหรียญเก๊เนี่ยจะใหญ่กว่าใบหน้าเหรียญแท้นะครับเพราะว่าถอดไปนะครับถอดไปนะครับถอดไปต้องใหญ่กว่านะครับพอโดนถอดไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมถอดไปจะใหญ่กว่านะครับพอเทียบจริงๆนะครับ ช่วงนี้จะบวมไหมครับเห็นไหมเหรียญช่วงนี้จะบวมไหมดูนี่เป็นลึกเลย ลึกเรียบตึงแล้วมีเสี้ยนดูเสี้ยนเยอะมากเลยนะเห็นไหมเนี่ยเป็นเสี้ยนได้มากนะครับคมมากคมกว่าเยอะเลยครับเห็นไหมครับพอเทียบเหรียญแท้ปั๊บรู้เลยนะดูผิวก็ผิดธรรมชาตินะเห็นไหม ผิวตรงนี้ผิดธรรมชาตินะเห็นไหมแล้วตรงนี้บวมเลยไหมบวมเลยไหมช่วงนี้บวมเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมพอเทียบจริงๆแล้วนี่เลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวให้เทียบดูอีกทีนะครับ ดูใบหน้าก่อนนะครับ ดูใบหน้าจะใหญ่กว่าเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยใบหน้าจะใหญ่กว่าแล้วดูเหรียญตรงข้างเห็นไหมที่ผมบอกจะบวมเห็นไหมเนี่ยเหรียญเขาจะบวมเลยไหมเนี่ยจะบวมเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหรียญจะบวมเลยนะครับเห็นไหมจะบวมงี้เลย เห็นไหมพอเทียบจริงๆแล้วนะครับเห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดจ่ายตังค์ที่เคยบอกนะ ก็นี้ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ต่อไปที่จุดที่ผมบอกว่าแตกต่างกันเยอะมากนะพอเทียบจริงๆกับเหรียญแท้นะครับแตกต่างกันเยอะมากนะครับ หนึ่งคือตรงนี้นะครับจุดจ่ายตังค์นะ จุดจ่ายตังค์ตรงนี้เขาจะคมกว่าเยอะเลย ดูเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ เนี่ยแม้จะคมกว่าเยอะเลยไหมครับหลายเส้นเลยไหมโค้งๆเป็นวงเดือนนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็คอพานเนี่ยเขาจะมีเสี้ยนใช่ไหมแลบลิ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีเสี้ยนแล้วก็โค้ดเนี่ยไม่มี โค้ดไม่มีรอยขยักนะโค้ดจะตรงสวยนะเห็นไหมโค้ดจะตรงสวยอย่างนี้นะเดี๋ยวดูเหรียญเก๊นะ ดูเหรียญเก๊ดูโค้ดก็จะขยักด้านบนเห็นไหม แล้วมีเป็นสันนะเป็นขยักเป็นขั้นนะเป็นขั้นสองขั้นเห็นไหมครับมันซ้อนกันนะเห็นไหม นี่ครับเหมือนซ้อนกันนะเห็นไหมเนี่ยครับมันซ้อนกันแล้วโค้ดจะเบี้ยวตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเบี้ยวไหม เนี่ยตรงนี้เขาจะเบี้ยวเนี่ยจะเบี้ยวหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับจะเบี้ยวเล็กหนึ่งนะครับของแท้เขาจะตรงไม่เบี้ยวนะครับไม่เบี้ยวเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยเขาจะแหลมไปเลยไม่เบี้ยวนะครับเห็นไหม แล้วดูเสี้ยนเขาเนี่ย ดูเสี้ยนเหรียญแท้เนี่ยเยอะมากเยอะมากๆนะครับเยอะมากเลยไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเสี้ยนบนหลวงพ่อเป็นรัศมีเป็นธรรมชาตินี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่เยอะมากเลยเยอะมากเลยนะครับ ดูเหรียญนี้ โค้ดไม่เหมือนแล้วนะครับหนึ่งโค้ดไม่ใช่ละ ต้องระวังนะต้องระวังดูตรงนี้ที่ว่าเป็นจุดจ่ายตังค์เห็นไหม มันไม่ชัดนะเห็นไหมมันเบลอนะเห็นไหมมันเบลอนะมันเบลอมันบวมนะเห็นไหม นี่ครับมันเบลอบวมนะครับเห็นไหมแตกต่าง2จุดแล้วนะครับ อย่างผมบอกนะครับที่มาเทียบให้ดูวันนี้นะเพราะว่าถ้าเห็นเดี่ยวๆเนี่ยถือว่าใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากนะครับเห็นไหมใกล้เคียงมากแต่มาเทียบจริงๆแล้วคือต่างกันเยอะเลยนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับเห็นไหมแล้วเสี้ยนตรงนี้ก็ไม่มีนะครับเนี่ยเห็นไหม เสี้ยนรัศมีที่วิ่งเข้ามาไม่มีนะครับไม่มีมีตรงนี้เล็กน้อย เสี้ยนตรงนี้เขาไม่มีนะครับเห็นไหมครับไม่ติดนะครับเห็นไหม เนี่ยวันนี้ความแตกต่างนะอีกจุดนะครับอีกจุดนะครับเห็นไหม เนี่ยพอเทียบจริงๆนะครับอย่างผมบอกนะเทียบจริงๆนะครับแตกต่างกันหลายจุดมากนะครับหลายจุดมากเลยนะครับเห็นไหม หลายจุดมากเลยนะครับเห็นไหมแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมาใกล้เคียงนะถือว่าใกล้เคียงนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับนี่นะครับ ก็ใกล้เคียงนะถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับลองดู ทีนี้นะครับอีกจุดนะครับที่แตกต่างนะครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังหูเหรียญนะครับ หลังหูเหรียญเนี่ยเขาจะปิ้นเห็นไหมครับเขาจะมีรอยปิ้นเห็นไหม เนี่ยเขาจะปิ้นอย่างนี้นะครับเหรียญแท้นะ เหรียญแท้จะปิ้นนะครับจะปิ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยเขาจะปิ้นอย่างนี้เลย เนี่ยจะปิ้นอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมจะปิ้นส่วนเหรียญเก๊นะครับไม่ปิ้นนะครับ แต่ว่าทำดีมากทำดีตรงที่ว่าไม่มีรอยซ้อนนะครับเห็นไหม เห็นไหมปิ้นน้อยมากนะครับเห็นไหมไม่ปิ้นเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแต่ทำดีตรงที่ว่าในนี้นะครับไม่มีรอยซ้อนนะปกติเหรียญเก๊นะครับจะมีรอยซ้อนเละๆตรงนี้เลยนะครับเหรียญเก๊นะถ้าถอดมานะถ้าถอดแบบไม่ได้ฝีมืออะไรนี้มากนะครับเนี่ยจะมีรอยซ้อนตรงนี้เละๆเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมเราดูปิ้นข้างเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผมบอกไหมของเกมจะขึ้นเป็นสันยาวเลยไหมครับเห็นไหม เนี่ยของเกมขึ้นเป็นสันยาวไหมครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมขึ้นยาวไปเลยไหม เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยตามที่ผมบอกประจำนะครับเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นเป็นสันยาวเลยนะครับเห็นไหมนี่นะครับอย่างนี้นะครับของเก๊นะครับ ดูของแท้มา ของแท้ไหมขึ้นเป็นหย่อมๆเห็นไหมครับเนี่ยครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับการแตกต่างนะเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้มียาวบ้างนะครับยาวบ้างนะครับเล็กน้อยนะเห็นไหม มียาวบ้างหายบ้างเห็นไหม เนี่ยยาวแล้วหายใช่ไหมไม่ได้ขึ้นยาวแบบนั้นนะครับเห็นไหมยาวแล้วหายยาวแล้วหายไหมครับ นี่ดูนะครับเห็นไหม นี่ไหมครับเห็นไหมยาวบ้างแล้วหายยาวบ้างแล้วหายนะครับอันนี้มันก็ ถือว่าทำได้ใกล้เคียงอีกจุดนะครับทำได้ใกล้เคียงอีกจุดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกจุดนะครับอีกจุดนะครับอันนี้ก็ มาแบ่งปันความรู้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะเพราะว่า เราโดนมานะครับเราโดนมานะครับนี่ครับก็เลยมาอยากมาแบ่งปันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับแต่โดนมานะครับก็จะไม่ ไปยัดเยียดให้ลูกค้านะครับไม่ยัดเยียดลูกค้าเด็ดขาดนะครับนี่ครับเรียกว่ายินดีมายินดีเผยแพร่นะผมยินดีเผยแพร่ตลอดนะความรู้ดีๆนะผมยินดีแบ่งปันนะครับนี่ครับ ยินดีแบ่งปันนะวันนี้ก็แบ่งปันกันนะเพราะว่า มันมาเขาเรียกอะไรอัปเดตนะอัปเดตกันให้การฟังนะครับอัปเดตให้กันฟังนะว่าของเก๊มัน มีตัวนี้ออกมาแล้วนะครับตัวนี้ประมาณนี้ออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวดูอันนี้มาเทียบแตกต่างให้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยครับส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับซื้อมานะครับต้อง บอกเลยนะว่าซื้อมาฟิตซื้อมาเลยนะฟิตซื้อมานะเพราะเพื่อคลิปนี้เลยนะครับซื้อราคาเต็มเลยนะครับเหรียญนี้นะครับมาทีเหรียญแท้เหรียญนี้นะครับฟิตมาเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับเนี่ยครับตั้งใจมาแบ่งปันแล้วก็ บอกข่าวนะบอกข่าวนะครับบอกข่าวนะครับมาเพราะป้องกันนะไม่อยากให้ โดนก็ดีกันไม่อยากให้โดนนะครับไม่อยากให้โดนนะครับนี่นะครับ เพื่อเป็น วัคซีนป้องกันวัคซีนป้องกันนะครับวัคซีนภูมิคุ้มกันป้องกันแล้วกันนะครับเนี่ยครับเห็นไหม ถือว่าผมยินดีมาแบ่งปันนะเผยแพร่นะครับ แล้วก็อีกจุดนะครับที่แตกต่างนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับหูเหรียญเนี่ยเขาจะตัดเรียบร้อยแล้วจะอ้วน เห็นไหมหูเหรียญจะอ้วนแล้วตัดเรียบร้อยเห็นไหม เนี่ยเขาจะตัดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวลองดูนะครับลงกล้องนะครับ นี่นะเขาจะตัดเรียบร้อยไหมเหรียญแท้เนี่ยเขาจะทำงานเรียบร้อยนะครับงานปราณีตนะครับ เห็นไหมงานเขาจะปราณีตงานเรียบร้อยไหมครับเห็นไหม เห็นไหมแล้วหูเหรียญจะอ้วนเลย ดูของเก๊นะ ของเก๊เนี่ยตัดพอคร่าวๆตัดพอเร็วๆนะครับดูนะดูสิดูการตัดของมันนะ ดูนะดูมันตัดเมื่อกี้มันหนีบป๊อกเดียวเลยนะเห็นไหม ไม่ได้เท่ากันแบบเหรียญแท้นะเห็นไหม เห็นไหม ดูตัดมีเสี้ยนมีอะไรอยู่เลยนะเห็นไหมตัดไม่สวยนะตัดไม่สวยเลยนะวันนี้ก็ ต่างกันแล้วหูเนี่ยจะเล็กนะหูเหรียญจะเล็กไม่อ้วนนะ เห็นไหมไม่ใช่หูนะโทษทีนะห่วงนะห่วงนะ ห่วงจะเล็กไม่อ้วนเห็นไหมครับเห็นไหม เหรียญเก๊นะพอเราจับผิดได้จุดหนึ่งนะครับมันก็จะจับได้หลายจุดเลยนะเห็นไหมพอเรารู้ว่าเก๊ครับเราก็จะจับผิดได้หลายจุดนะครับเห็นไหมเห็นไหมห่วงเหมือนกันเลย ตัดไม่เรียบร้อยเห็นไหมนี่นะตัดไม่เรียบร้อย แล้วไม่อ้วนเห็นไหมเดี๋ยวลองดูภาพ ลองดูอย่างนี้นะเทียบกัน ดู ดูหูเหรียญ ดูหูเหรียญได้ไหม คนละเรื่องเลยนะครับคนละไซส์เลยนะครับเห็นไหมคนละไซส์เลยนะครับคนละไซส์เลยนะครับ นี่ความแตกต่าง1จุดนะครับ1จุดนะครับ ทีนี้นะครับที่มาบอกตรงนี้เผยแพร่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับก็ การทำเก๊นะครับการทำเก๊นะครับที่ได้รายละเอียดคมชัดอย่างนี้นะครับถือว่าฝีมือนะฝีมือระดับหนึ่งนะฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ครับแต่ เมื่อเทียบอย่างเหรียญแท้อย่างผมบอกนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าเทียบกันแล้วนะครับ ต่างกันหลายจุดมากหลายจุดมากเลยนะต่างกันหลายจุดมากเลยนะครับนี่ครับ ท่านไหนอยากดูเหรียญแท้นะครับถ้ายังจำไม่ได้นะครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับคลิปวอร์มท่าเสานะครับก็เหรียญมหาเศรษฐีนะครับผมทำลงสอนลงไปแล้วนะครับ เหรียญนั้นก็เหรียญแท้ดูง่ายนะครับนะก็สามารถดูย้อนหลังได้ครับลงไป น่าจะเมื่อปีที่แล้วนะเมื่อปีที่แล้วดูย้อนหลังได้นะครับนี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องเหรียญเก๊นะเพราะว่าเหรียญเก๊นะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้าเหรียญที่ถอดนะครับ ถ้าถอดได้รายละเอียดคมชัดมากๆอย่างนี้นะครับนี่ครับก็ วิธีการทำของเขานะครับเนี่ยวิธีการทำของเหรียญเก๊นะครับก็เขาจะเลือกเหรียญที่สวยที่สุดนะครับสวยที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะมาถอดนะเพราะว่าถ้าเลือกเหรียญไม่สวยนะครับรายละเอียดสมมติได้มาลายสมมติว่าเหรียญนั้นเนี่ย สภาพ 80% นะครับสมมติสภาพเหรียญที่จะมาถอดสภาพ 80% นะครับเมื่อถอดมาแล้วนะครับสภาพจะเหลือประมาณ 75% นะครับ 70-75% นะครับจะไม่ได้ 80% เป๊ะนะครับเห็นไหมครับ ฉะนั้นดังนั้นนะครับเขาจะเลือกเหรียญที่สวยที่สุดนะครับเหรียญที่สวยที่สุดเลยมาถอดนะครับถึงได้รายละเอียดคมชัดขนาดนี้นะครับคมชัดขนาดนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาจะแหว่งเห็นไหมครับ ก็จะแหว่งเหมือนกันทุกเหรียญเลย เหรียญแท้เนี่ยเขาจะไม่แหว่งนะครับนี่จุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหมเหรียญแท้เขาจะไม่แหว่งเห็นไหม นี่นะเหรียญแท้จะไม่แหว่งนะครับดูตรงนี้แหว่งนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมเหรียญแท้จะไม่แหว่งนะครับ เหรียญแท้จะไม่แหว่งนะครับลองดูนะครับลองดูนี่นะเห็นไหม จะแหว่งเหมือนกันเลยเห็นไหมนี่นะครับ อันนี้จุดที่แตกต่างนะครับจุดที่แตกต่าง ทีนี้นะครับก็ตรงนี้แหว่งนะครับตรงนี้แหว่งนะครับถ้าเหรียญตัวแม่นะตัวแม่ที่โดนถอดไปแหว่งนะครับ ตัวแม่ที่โดนถอดไปแหว่งนะครับเหรียญก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับโค้ดตำแหน่งเดียวกันหมด โค้ดก็จะตำแหน่งเดียวกันด้วยเห็นไหมครับเห็นไหมโค้ดจะตำแหน่งเดียวกันนะเพราะว่าเหรียญที่โดนถอดเนี่ยเป็นเหรียญตัวแม่ตัวเดียวนะตัวแม่เป็นตำหนิตรงไหนยังไงนะครับหรือต่อโค้ดอะไรตรงไหนนะครับมันก็จะมาขึ้นเหรียญเก๊หมดเลยนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่โดนถอดมานะครับ เป็น คิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆนะครับวิเคราะห์ไม่ใช่เป็นวิเคราะห์ง่ายๆนะวิเคราะห์กันง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตัวแม่ผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับอย่าเพิ่งไปเห็นแบบนี้อย่าเพิ่งไปตีเก๊นะครับดูตรงอื่นเป็นที่ผมประกอบนะว่าแตกต่างกันหลายจุดมากนะครับหลายจุดมากนะครับดูหลายๆจุดประกอบกันไปนะครับเพราะว่าอาจจะมีเหรียญแท้เพียงหนึ่งเหรียญที่โดนถอดนะที่เป็นแบบนี้นะครับ ต้องมีเหรียญแท้เพียงหนึ่งเหรียญที่โดนถอดที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ก็โอกาสเก๊ก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่าโอกาสที่เป็นเหรียญแท้นี่มีแค่เหรียญเดียวที่โดนถอดนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่ดูอย่างอื่นต่างกันหลายจุดมากนะครับโค้ดข้างๆเห็นไหมผิวไม่เป็นเสี้ยนไม่มีอะไรนะครับเห็นไหมเสี้ยนไม่เป็นธรรมชาติผิวไฟแปลกๆผิวไฟไม่เป็นธรรมชาตินะครับหลายอย่างหูเหรียญเล็กหูเหรียญห่วงเหรียญเล็ก เห็นไหมครับและส่วนอีกตรงนึงนะครับลืมบอกไปอีกจุดนึงที่แตกต่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสี้ยนนี่นะครับ ตรงนี้จะมีเสี้ยนคมๆนะครับคมๆนะคมๆนะเดี๋ยวลองดูนะครับเสี้ยนคมๆนะครับวิ่งนะของแท้นะครับ ชัดไหมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยไหมเขาจะมีเสี้ยนคมๆเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม สองด้านเลยนะเห็นไหม เห็นไหมเขาจะมีเสี้ยนคมๆเห็นไหมเล็กๆนะวิ่งเห็นไหม เนี่ยครับตรงนี้มันถอดไม่ติดนะครับถอดไม่ติดเห็นไหมมันถือว่าตื้นตรงนี้เป็นจุดที่ตื้นและเล็กมาเห็นไหม เดี๋ยวดูของเก๊นะมันจะเรียบไปเลย เห็นไหมมันจะเรียบไปเลยไม่มีอะไรเลยเห็นไหม เห็นไหมจะเรียบไปเลยเห็นไหมเนี่ยครับเห็นไหมสองด้านเลย จะเรียบไปเลยนะครับเนี่ยสองเหรียญเลยลองดูนะครับ เห็นไหมเรียบไปเลยสองเหรียญเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมมีหลายจุดที่แตกต่างกันเยอะมากนะครับแตกต่างกันเยอะมากเห็นไหม พอเรารู้ว่าเก๊มาดูนี่มีเสี้ยนเห็นไหมดูข้างนี้ก็มีเหรียญเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยไหมเสี้ยนเล็กๆเลยเล็กมากนะเล็กมากมาก เห็นไหมเล็กมากเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีจุดที่แตกต่างให้เราได้พิจารณาอยู่นะพิจารณาอยู่นะครับเห็นไหมเพราะว่าของเก๊มันจะเหมือนไม่เหมือน 100% อยู่แล้วนะครับไม่เหมือน 100% อยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับจุดสุดท้ายนะครับจุดสุดท้ายอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เหรียญเก๊เนี่ยถอดได้หมดนะครับถอดได้หมด ทุกจุดนะครับด้านหน้าด้านหลังถอดได้หมดทุกจุดนะครับแต่ว่า จะไม่ได้ 100% นะครับจะไม่ได้ 100% เต็มนะครับที่เอาเหรียญสมมติเหรียญนี้ไปถอดนะครับก็จะได้ความคมของเหรียญนี้ไปนะครับได้ประมาณสัก90 95% นะครับไม่ได้ถึง 100% เต็มนะครับเห็นไหมครับก็จะมีบางจุดที่มันไม่ 100% เต็มเพื่อให้เราสังเกตได้นะครับ ทีนี้จุดที่ทำไม่ได้นะครับของเก๊ที่ทำไม่ได้เลยนะครับคือตัวตัดนะครับ คือตัวตัดที่ของเก๊ทำไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ยตัวตัดของมหาเศรษฐีนะครับเห็นไหม เขากินมาเขาจะฉีกขาดเห็นไหมฉีกขาดเล็กน้อยอย่างนี้นะครับแล้วส่วนใหญ่ฟันตัดจะกินเต็มเลยไหมครับเห็นไหมจะฉีกขาดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเล็กน้อยเท่านั้น เห็นไหมเดี๋ยวดูตรงนี้ฉีกขาดเห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหม กินมาแล้วฉีกขาดนะครับตัวตัดก็ผมแนะนำประจำอยู่แล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยครับกินมาแล้วฉีกขาดอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่นะครับ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับอย่างนี้นะเป็นธรรมชาติเลยเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยทั่วทั้งเหรียญเลย เห็นไหม เต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ แล้วก็ตรงที่ดูง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวดูเหรียญเก๊นะ เหรียญเก๊เนี่ยมันกินสุดเลยเนี่ยเห็นไหมกินสุดเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยกินสุดเลยนะครับกินสุดเลยเห็นไหม เนี่ยไม่ฉีกขาดเลยนะครับกินสุดหมดเลยรอบเหรียญเลยนะครับเห็นไหม รอบเหรียญเลยทั้งสองเหรียญนะครับ ทีนี้จุดที่พิจารณาได้นะครับมหาเศรษฐีนะครับ ด้านบนเนี่ยฟันตัดด้านบนเขานะครับฟันตัดด้านบนเขามันเป็นร่องนะเห็นไหม เนี่ยมันเป็นร่องนี้นะเป็นร่องนี้นะครับเนี่ยนี่คือจุด อย่างผมบอกนะครับของเก๊ถอดได้หมดแต่ว่าตัวตัดทำไม่ได้ถอดไม่ได้แน่นอนนะถอดไม่ได้แน่นอนนะครับเห็นไหมเห็นไหมเขามีร่องนี้นะมาร่องเยอะมากนะเห็นไหมร่องนี้เลยนะครับเห็นไหม เนี่ยร่องนี้นะครับเดี๋ยวลองดูของเก๊นะของเก๊จะไม่มีร่องนะครับ เห็นไหมดูเห็นไหม เห็นไหมครับของเก๊ไม่มีร่องนะเรียบไปเลยนะเรียบไปเลยลองดู ดูนะเห็นไหมเทียบกันนะครับ เทียบกันแล้วจะได้ไม่ เป็นภูมิคุ้มกันนะเป็นภูมิคุ้มกันนะครับนี่มาแจกภูมิคุ้มกันเลยนะครับเป็นภูมิคุ้มกันหรือวัคซีนเลยนะครับวัคซีนชั้นดีเลยนะครับเนี่ยไหมเนี่ยต้องดีชั้นดีเลยครับชั้นดีเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยไหมดูเป็นฟันเดี๋ยวร่องอย่างนี้นะครับจ่ายตังค์ได้นี่คือจุดจ่ายตังค์นะครับ คือตัวตัดเนี่ยคือจ่ายตังค์ได้แน่นอนแล้วนะตัวตัดนะเพราะของเก๊ผมย้ำประจำแล้วนะว่าของเก๊ทำตัวตัดไม่เหมือนนะตัวตัดไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมนี่นะเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหมของเก๊เรียบเลยนี่มีนะเห็นไหมไม่มีเลยไหมครับ ทีนี้นะครับตรงนี้คือจบได้แล้วนะครับจบได้นะครับเห็นไหม ส่วนวิธีการดูนะครับอย่างมหาเศรษฐีผมไปทำลงไปแล้วในคลิปก่อนหน้าปีที่แล้วนะครับ อันนี้มาอัปเดตว่ามันมีของเก๊ออกมาตัวนี้ตัวนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วดูความคมเห็นไหมดูเสี้ยนคมเห็นไหมดูเสี้ยนเห็นไหม เนี่ยเสี้ยนเยอะเลยไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูพื้นผิวนะ เหรียญแท้นะครับดูเสี้ยนเห็นไหม นี่ยังไม่ได้ส่องนะครับเห็นไหมนี่ยังไม่ได้ส่องนะครับดูนะครับเห็นไหม โอ้โหเสี้ยนนี่คมเยอะมากนะเยอะมากนะแตกต่างกันเยอะนะครับ แตกต่างกันเยอะนะครับเห็นไหม ทีนี้นะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ดูตัวนี้จบแน่นอนนะครับจบแน่นอนทีนี้ถ้าเขาเลี่ยมทองมาล่ะ ปัญหาที่นี้ถ้าชุดนี้เลี่ยมทองมาล่ะก็อย่างผมบอกนะว่าจุดที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะที่ว่าถ้ายังจำได้นะก่อนหน้าที่ว่า ก่อนจะมาถึงตรงนี้นะครับที่เล่าไปนะครับว่ามันแตกต่างกันหลายจุดมากนะหลายจุดมากนะครับก็พิจารณาตามจุดที่ผม ได้บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับก่อนหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูเสี้ยนบ้างครับดูเสี้ยน ดูเสี้ยนเห็นไหม ดูเสี้ยนเพียบเลยเห็นไหมเนี่ยในแท้ด้วยครับเสี้ยนเยอะมาก เนี่ยดูเห็นไหมทั่วเลย ดูไหมคมๆเลยเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ยครับเสี้ยนเยอะมากเลยครับเห็นไหม เนี่ยครับเสี้ยนเยอะมากดูโค้ดนะ โค้ดต้องแบบนี้เลยนะต้องแบบนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหม โอ้เสี้ยนเยอะมากเสี้ยนเยอะมากเลยนะเห็นไหมในแท้ นะเห็นไหมครับเห็นไหม ก็มีหลายอย่างที่แตกต่างกันนะครับมีหลายอย่างแตกต่างกันอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเลี่ยมทองมานะครับก็ดูได้หลายอย่างทั้งโค้ดทั้งข้างด้านหน้าน้องพ่อแม่จะบวมๆไหมน่าจะใหญ่กว่านะครับเนี่ยตามที่ผมบอกเลยนะครับตามที่ผมบอกเลยนะครับนะ นี่ครับก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะประโยชน์อย่างมากนะครับก็มา เผยแพร่นะครับว่ามีของเก๊ออกมานะครับของเก๊มานะครับมันตำหนิตรงตามที่ผมเคยบอกไปเมื่อปีที่แล้วเลยครับเมื่อบอกไปในคลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับตำหนิมันทำได้หมดนะครับแต่ทีนี้ พอเทียบเหรียญแท้แล้วครับมันก็ยังไม่เหมือนนะครับยังไม่เหมือนนะครับเห็นไหม ยังไม่เหมือนนะครับนะนี่นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้นะครับก็เป็นวัคซีนป้องกันนะเป็นวัคซีนป้องกันนะครับนี่ครับก็เราโดนมาเราพลาดมานะครับก็ไม่คิดที่จะไป ยัดเยียดให้ลูกค้านะไม่คิดจะไปยัดเยียดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะครับต้องขายของด้วยความจริงใจด้วยกันต่อกันนะครับเนี่ยครับ ก็เก็บไว้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแจกวัคซีนนะครับวัคซีนป้องกันภัยนะครับเนี่ยก็จะไม่โดนชุดนี้อีกนะไม่โดนชุดนี้นะครับชุดนี้นะ2เหรียญนะไม่โดนชุดนี้อีกนะครับ ครับก็ใครดูคลิปนี้นะครับผมว่าต้องได้ประโยชน์แน่ๆนะครับต้องมีประโยชน์และได้ประโยชน์ เป็นแน่ๆนะครับ ก็ท่านไหนดูแล้วชอบนะครับและเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมวอร์มท่าเสาด้วยนะครับครับก็ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสาระความรู้ดีๆนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมวอร์มท่าเสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับก็สวัสดีครับ